ไก่วันนี้วันคริสต์มาสเราจะมีอะไรเซอร์ไพรส์เด็กๆคะ
มีค่ะปายุรอดูได้เลยนะคะมา เด็กๆทุกคนมีเรื่องจะบอก
ว่า
ลุงทอมฝากเงินมาให้ทุกคนคนละห้าร้อย ขอ คิว อาร์ ขอ คิว อาร์ code ขอ คิว อาร์ code เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆต่อคิวต่อคิวต่อคิวต่อ คิว อาร์ ก่อนไอ้ก่อนอย่าตีกันอย่าตีกัน
อาไก่กดเพิ่มศูนย์ทีหลังสักสองสามตัวก็ได้นะอาไก่
ไม่ได้ไม่มีไม่มีค่ะให้ได้แค่นี้แป๊บ เข้าหรือยังคะช่วยบอกด้วย
ยังอาไก่
ส่งก่อนค่ะ เข้าหรือยังคะเข้าหรือยังคะเข้าหรือยังเข้าหรือยัง
ไม่เล่นด้วยละ เข้าแล้วเย้
เย้ มามาคนต่อไปใจเย็นค่ะอย่าอย่าแซงคิวนะคะเด็กๆทั้งหลาย
ลุงตองขออีกรอบ
ยืนก่อนค่ะยืนก่อนค่ะยืนก่อนค่ะเข้าแถวค่ะทำตัวไม่เรียบร้อยไม่ได้นะคะเช็คด้วยนะคะว่าได้หรือเปล่านะคะ ได้แล้วรับทราบด้วยค่ะ ได้ยังคะ
เย้
มาคนต่อไป
อีกตัวก็ได้ศูนย์อีกตัวก็ได้
ส่วนอีกตัวไหม
ศูนย์สักสองสามตัวอาไก่
ปื๊ดเรียบร้อยค่ะ ดีมากค่ะ
ศูนย์สักสามสี่ตัวอะไรอย่างนี้
ขอศูนย์เพิ่มตัวหนึ่งขอศูนย์เพิ่มตัวหนึ่ง
อัพค่ะ
งั้นหนูขอด้วยขอห้าร้อยแต่เพิ่มศูนย์อีกสองตัว
อ่ะทุกคนคะรวมตัวแล้ว say thank you to Uncle Tom ด้วยค่ะยาย่ามาเร็ว
หนึ่ง Thank you Uncle Tom เย้
จบแล้วค่ะ